ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับเมื่อนี้ก็ได้มีโอกาสได้เดินทางมาที่ศาลปู่คำสิงห์เนาะครับเนาะก็เพื่อมาขอพรกับปู่ปู่คำสิงห์เนาะครับเนาะผ่านทางมาพอดีนะครับ ก็เลยขออนุญาตบัตรคำนำเอ็มลอยมาถวายปู่แล้วก็น้ำเปล่าเนาะครับเนาะเพราะว่าผ่านทางมานี่ก็มาขอโชคขอพรจากองค์ปู่นะครับ ขอโชคขอลาภจากองค์ปู่แล้วก็มากราบขอพรนำปู่กันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับมาขอพรนำปู่นะครับ ปู่เขียนใส่ธูปให้งามๆเด้อปู่เด้อเขียนใส่ธูปให้งามๆและเป็นตัวเลขแนวทางที่มีโชคมีลาภมีโชคมีชัยในงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ให้เป็นงามๆตัวเลขงามๆให้เป็นตัวเลขที่มีโชคมีลาภสามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อก็ได้ยินแต่เพิ่นซาเพิ่นลือว่าปู่คำสิงห์เป็นผู้ให้โชคให้ลาภที่แม่นยำตัวลูกหลานผ่านมาทางนี้ก็เลยมาขอให้ปู่เขียนใส่ธูปนี้ให้นะครับเนาะก็เลยมาจุดธูปเสี่ยงทายขอนำปู่ลูกเต้าลูกหลานบ่ได้ลบหลู่ดูหมิ่นปู่เด้อมาขอโชคขอชัยนำเธอลูกเธอหลานได้โชคได้ชัยไปฝาก เอฟ ซี เธอเป็น เอฟ ซี เพิ่นได้นะครับเพิ่นก็จะได้มาซื้อของมาถวายปู่เนาะครับเนาะก็ขออนุญาตบาดคำขอทายเด้อครับเด้อลูกเต้าลูกหลานบ่ได้เฮ็ดในสิ่งที่เสื่อมเสียหยังก็มาขอกับองค์ปู่ดีๆนะครับเนาะขอเพิ่งพาบุญญาบารมีปู่ย่านะครับเพื่อมีโชคมีชัยมีโชคมีลาภพอได้ใส่ได้สอยพอได้ใส่หนี้ใส่สินพอได้เฮ็ดบุญสินกินทานปู่ย่าก็จะได้บุญญาบารมีนำนะครับก็ขอเพิ่งพาบุญญาบารมีปู่ย่าขอกินจีกินยาน้ำปูน้ำยานี่แหละผู้หูแจ้งเห็นจริงผู้หูแจ้งเห็นไก่นะครับให้ปู่เขียนใส่ธูปนี่ให้ให้เป็นตัวตัวตัวเลขแนวทางงามๆสามตัวตรงๆของไทยสามตัวรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้านี่นะครับปู่เด้อให้ลูกให้หลานได้ไปฝาก เอฟ ซี ลูกเต้าขอ ลูกเต้าลูกหลานขอพรกับองค์ปู่ให้ลูกให้หลาน ช่อง YouTube ของลูกของหลานทั้ง ช่องห้าเก้าแปดพารวยแล้วก็ทองใสพารวย ก็ให้ มียอดคนดูยอดไลค์ยอด subscribe หลายๆเป็นแสนเป็นล้านเด้อปู่เด้อลูกเต้าลูกหลาน ขอเพิ่งพาบุญญาบารมีปู่ ให้ดลจิตดลใจให้เพิ่นเบิ่งหลายๆ เพิ่นกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด เพื่อแจ้งเตือนแล้วก็กดติดตามหลายๆ แล้วก็ให้เป็นลูกหลานนี่จะได้เป็นสะพานบุญ ให้แก่วัดป่าต่างๆหรือว่าวัดต่างๆนะครับเป็นสะพานบุญเพื่อสร้าง ในบวรพระพุทธศาสนาลูกเต้าลูกหลานเกิดมา ก็บ่ได้หวัง อย่างอื่นแต่ประการใดนะครับอยากเป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี เพิ่นได้เฮ็ดบุญศีลกินทานนำเพราะว่าลูกเต้าลูกหลานเกิดขึ้นมาอีกจังน้อยก็ตายแล้ว บ่รู้ว่าสิตายวันประกันพรุ่งใดนะครับก็ เลยอยากเป็นสะพานบุญสร้างบุญสร้างกุศลไว้ในชาตินี้นะครับ ขอเพิ่มภาคบุญญาบารมีปู่ ให้ได้เฮ็ดได้สร้างบุญกุศล ให้ได้เป็นสะพานบุญถึงว่าลูกเต้าลูกหลานบ่มีได้เฮ็ดได้สร้างก็ให้ได้เป็นสะพานบุญเพราะได้บุญได้กุศลน้ำเพิ่นนะครับ ก็ให้มีผู้ กดติดตามกด ซับสไครบ์ ยอดไลค์หลายๆเด้อปู่เด้อลูกเต้าลูกหลานขอพรนำ ไปขอตั้งใดไก่ลูกหลานได้โชคได้ชัยไปฝาก เอฟ ซี ให้เพิ่นถืออยู่ทุกงวดทุกงวดไปให้เพิ่นได้เฮ็ดได้สร้าง ก็จะได้บุญได้กุศลน้ำเพิ่น นะครับ เอาปู่ย่าผู้เพิ่นใจดีผู้เพิ่นหูแจ้งเห็นจริง สาธุเด้อปู่เอ้ยเขียนใส่ธูปหรือว่า ให้ลูกให้หลานได้เห็น เป็นตัวเลขแนวทางที่งามๆไปฝาก เอฟ ซี นะครับ ให้ถูกให้ได้กันมีตัวเลขกันบ่เนาะบาทนี้ คือบ่มีตัวเลขเนาะบาทใน เอฟ ซี ทุกท่านครับ คือบ่ชัดเจนเนาะขออนุญาตเด้อปู่ ขออนุญาตหมุนดูหน่อยนะครับเด้ออยู่ทางใดเนาะปู่เขียนไว้ให้ใส่เนาะบาทนี้ ตัวเลขแนวทางคือบ่เห็นเนาะ คือบ่ชัดเนาะปู่เอ้ย เฮ็ดจั่งใดลูกเต้าลูกหลานจะได้ไปเฮ็ดไปสร้างวันนี้ คือบ่ชัดแท้เนาะพวกอะ โอ้ คือบ่ชัดแท้เนาะปู่ เอาดวงจิตดวงใจให้ลูกให้หลานเห็นชัดๆในปู่เอ้ย คือบ่ชัดน้อย เอฟ ซี ทุกท่านครับเห็นกันบ่น้อครับ เอา เอฟ ซี เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ เอฟ ซี เห็นเป็นตัวใดน้อ เห็นเป็นตัวใดกันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ เห็นก็เห็นว่าชัดเจนนะครับเออเห็นจังไหนเนาะบาดนี้ ปู่เอ้ยดึงจิตดึงใจให้เห็นชัดๆในเด้อปู่เอ้ย ลูกเต้าลูกหลานก็คือเห็นว่าชัดเนาะที่นี่ จิตดลใจให้ลูกให้หลานเห็นชัดๆเด้อปู่เด้อพอได้ไปเฮ็ดบุญศีลกินทานพอได้ไป เป็นสะพานบุญให้เพิ่น พอได้ มีของมาตอนมาฝากปู่ มาถนาลูกเต้าลูกหลานมาก็จะได้มีของมาตอนมาฝากปู่ตัว ให้เห็นชัดๆเด้อปู่ เอา เอฟ ซี เห็นเป็นตัวใดน้อที่นี่ ตัวเลขคือว่าชัดแท้น้อพวกอะ เอฟ ซี เห็นตัวใดน้อครับ ดลจิตดลใจเห็นชัดๆเด้อปู่เด้อให้เห็นตัวที่เป็น ตัวเลขที่มีรางวัลเด้อ ปู่ก็จะได้บุญได้กุศลนำ เป็นห้าเจ็ดห้าที่ปู่ แม่นห้าเจ็ดห้าบ่น้อปู่ค่ะ ห้าเจ็ดห้าบ่น้อปู่ ลูกเต้าลูกหลานคือเห็นบ่ชัดแท้ เห็นกันบ่น้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับ เป็นห้าเจ็ดห้าซะแล้วนี่ แม่นบ่น้อปู่เอ้ยดลจิตดลใจให้ลูกให้หลานเห็นชัดๆแน่พวกอะ ห้าเจ็ดห้าบ่น้อปู่ เอาลูกเต้าลูกหลานกะ ขอขอบพระคุณปู่หลายๆที่ เฮ็ดให้ลูกให้หลานเห็น ดลจิตดลใจลูกหลานให้เห็นชัดๆ ให้เป็นตัวเลขแนวทางที่มีโชคมีลาภเด้อปู่เด้อ ห้าเจ็ดห้าแล้วนะครับ ถูกบ่ค่อยชัดเจนปานใดเนาะครับเนาะหรือว่า ปู่จะบังให้เป็นเลื่อนล่าง ให้เป็นตัวเลขแนวทางฝาก เอฟ ซี เพราะว่าอาจจะถูกอยู่ในนั้นจะจะเป็น ตัวเลขอื่นแต่ว่าปู่ลบ ปู่ได้เขียนให้ใหม่บ่ ถึงเป็นจังซั่นนะครับ เดี๋ยวแอดจะเขียนให้เบิ่งนะครับเด้อ เอฟ ซี กันครับ ครับสำหรับเลขธูปนะครับปู่คำสิงห์นะครับเนาะ เป็นจุดธูปเสียงนะครับอยู่ที่ศาลปู่คำสิงห์นะครับ ก็คือห้าเจ็ดห้าหางเดียวเลยนะครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับงวดประจำวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่นะครับมักชอบกระจัดขัดกระพานนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็คงจะ ขอกราบลาปู่คำสิงห์แล้วก็ ขออำลาพระจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้ตามต่อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกทุกท่านครับผม